ไจโย ไจยะ วาระดิถี ฮ่วมสร้างปารมีตวยกั๋นทั่วหน้า ปล่อยป๋ามงคล สุขล้นทั่วฟ้า ปี้น้องอาวอาฮ่วมฮอม 12 กุมภา สถาปนาน้อม ณ ต้งหัวจ๊างโฮงเฮียน สมทบทุนก๊ำหนุนนำนักเรียน หื้อได้ขีดเขียน พากเพียรไปหน้า พากเพียรไปหน้า สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องจาวอำเภอต้งหัวจ๊าง และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน โรงเรียนต้งหัวจ๊างพิทยาคม ขอเชิญร่วมงานและร่วมทำบุญปล่อยป๋ามหากุศล เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนต้งหัวจ๊างพิทยาคม ในวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตำบลต้งหัวจ๊างสามารถร่วมทำบุญได้ตี้ ร้านเมียงยาง ไปรษณีย์ต้งหัวจ๊าง ร้านภูคอฟฟี่ หรือร้านพี่แอน สี่แยกต้งหัวจ๊าง ตำบลตะเคียนป๋ม ร่วมทำบุญได้ตี้ ร้านส้มป่อยมินิมาร์ท บ้านห้วยงูสิง ร้านพี่กุล บ้านไม้ตะเคียน และร้านน้องตะ แอบแซบริมทาง ตำบลบ้านปวง ร่วมทำบุญได้ตี้ ร้านป้าจันตา จ๋ำเรียงการค้า สี่แยกบ้านดอนมูล ร้านป้าบัวคำ บ้านสันดอนฮอม ร้านพี่สาวทอง และร้านพี่วิ บ้านห้วยปิง รายได้จากการจัดงานเพื่อสมทบทุนการศึกษา และส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนและเยาวชนในอำเภอต้งหัวจ๊าง จะไปลืม ในวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ร่วมทำบุญปล่อยป๋ามหากุศลตวยกั๋น ณ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองป่าตึง อ่างห้วยน้อย ตำบลต้งหัวจ๊าง อำเภอต้งหัวจ๊าง จังหวัดละปูนเน่อครับ